ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังครับเสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้ คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ผมกำลังคุยกับท่านเรื่องการตลาดสินค้าเกษตร โดยเฉพาะเอาข้อวิตกกังวลของแฟนรายการเรื่องทุเรียนว่าจีนเขาจะปลูกทุเรียนแล้วอะไรแล้วผมบอกว่าไม่ต้องกลัวและผมก็นำเสนอ ทีนี้การทำตลาดในเชิงรุกเนี่ย นะครับ ผมบอกว่าการจัดอีเวนต์หรือการจัดงาน ตัวอย่างเช่น เทศกาลผลไม้ไทย โดยไปจัด ในตลาดต่างประเทศ เช่นตลาดยุโรปอเมริกาหรือจะเป็นอินเดียอินโดนีเซีย เพราะฉะนั้นถ้าเรานะ มีกลุ่มคนในแต่ละพืชเนี่ย นะถ้าเราได้มีการจัดงานในลักษณะอย่างนี้ มันจะช่วยส่งเสริมเรื่องการตลาดเป็นการแนะนำสินค้าให้คนเนี่ยได้รู้จักเพราะว่าหลายประเทศในโลก ประชากรในโลกหลายคนเนี่ย ยังไม่เคยกินทุเรียน ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันลูกอะไรมีหนามมันจะกินได้ยังไง <laughs> มองแต่ภายนอก นะฮะเหมือนทิดบ้วนบางมาเคยไปต่างประเทศ สมัยนั้นไม่รู้จักลูกกีวี เอ๊ะไปเห็นไอ้ลูกนี้มันคล้ายๆละมุดบ้านเราฮะ แล้วทำไมมันมีขน แล้วมันกินยังไงกินไม่เป็น เหมือนกันครับ ฝรั่งมาเมืองไทย นะฮะเป็นแขกคนไทยคนไทยบอกเฮ้ยกินดิ ผลไม้เนี่ยอร่อย มังคุด นะชื่อภาษาฝรั่งแมงโกสตีน นะฮะ เดี๋ยวอ้วไปอาบน้ำก่อนนะหรือกินนะ ปรากฏว่า พอลงมาบอกเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างรสชาติมังคุดอร่อยไหม ฝรั่งบอกโอ้ย mango ส้นตีน <laughs> บอกอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะกินไม่เป็น กัด มันก็ขมมาสินะมันต้องผ่าเราก็ต้องสอนให้เขาอะผ่ายังไงเมื่อสมัยหนึ่งเนี่ยกรมส่งเสริมการเกษตรถึงขนาดต้องลงทุน พิมพ์หนังสือ แนะนำผลไม้ไทย ว่าผลไม้ชนิดนี้ กินอย่างนี้ปอกอย่างนี้ นะฮะคุณเห็นสับปะรดแต่สับปะรดคนทั่วไปก็อาจจะรู้กันทั้งโลกอยู่แล้ว อันนี้ก็คือคำแนะนำ คราวนี้ ถ้าเป็นฝรั่ง ฝรั่งนี่ จะเซนซิทีฟ ต่อเรื่องกลิ่นมาก ทุเรียนเราเนี่ยในสมัยก่อน เรามีปัญหาเรื่องการส่งออก ไปทางเรือช้า ไปเครื่องบินมีกลิ่นครับ มีกลิ่น เขาไม่ให้ขึ้นเครื่องบินครับ จนกระทั่งคราวหนึ่งเนี่ยมีอาจารย์ผมท่านหนึ่งบอกว่า เราจะ ทำทุเรียนยังไงให้รสชาติมันดีแต่ว่ากลิ่นเนี่ยไม่แรงเกินไป บอกว่าเพื่อไปเปิดตลาดทางยุโรป อะไรอย่างเงี้ยอย่างทุเรียนเนี่ยเขาสมัยหนึ่ง ไม่ให้ขึ้นเครื่องบิน เพราะฉะนั้นพอตลาดต่างประเทศมันออกไปไม่ได้มาก ราคามันก็ไม่สูง ใช่ไหมฮะแต่เดี๋ยวนี้เรามีระบบ การส่งสินค้าทางราง พูดถึงเรื่องนี้ทีไร ผมก็ได้แต่เสียดายย้อนหลัง สมัยหนึ่งที่มีนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรก นะครับ จะทำรถไฟความเร็วสูง นะขึ้นไปทางเหนือ แล้วก็บอกว่าจะได้ส่งสินค้า ไปขายโดยรถไฟความเร็วสูง นะคนไม่เข้าใจบอกอะไรเนี่ย จะสร้างรถไฟความเร็วสูงเพื่อเอาไว้ส่งสินค้า นี่คือเขาไม่รู้เรื่องการตลาดเกษตร สินค้าเกษตรมันเน่าเสียง่าย มันต้องการความรวดเร็ว นะคนอาศัยนั่งไป แม้ถ้าเราสร้างตอนนั้น2 ล้านล้าน นะเดี๋ยวนี้ทำไม่ได้แล้ว รถไฟความเร็วสูง ยังไม่ไปถึงไหน นี่มันก็เป็นการเสียโอกาสแต่ไม่เป็นไร แล้วไปแล้วไม่มานั่ง ต่อว่าต่อขานกัน นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อคราวหนึ่งผมเสนอบอกถ้าอย่างนี้เราต้องไปจัดงาน คราวนี้บอกทำยังไงอะฝรั่งเนี่ยยังกลิ่นทุเรียนอะกลิ่นมันแรง เราก็บอกเฮ้ยคุณก็ค่อยๆ ให้เขากิน ค่อยๆคุ้นกลิ่นไปดิ คุณก็ทำไอศครีม แล้วก็ใส่ ไอศครีมทุเรียน เรามีทุเรียนผงไง ผสม นี่เรามีรสสตรอเบอรี่รสโน้นรสนี้เราบอกมีไอศครีม ทุเรียน แล้วก็ลองกิน เข้าท่า เนี่ยเริ่มคุ้นแล้ว เริ่มคุ้นกลิ่น ค่อยๆเอาให้กินทีละน้อยละน้อย นะครับ ข้าวเหนียวทุเรียนเป็นยังไง อันนี้ ก็ถ้าพูดกันเป็นภาษาฝรั่งบอกว่า ต้องทำให้เป็น festival เลยนะฮะ <laughs> ก็คือเทศกาลการกินทุเรียนเทศกาลกินข้าวเหนียวมะม่วง นะฮะเทศกาลกินเงาะ หรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่ง ถ้าเราจัดในประเทศ เราก็ต้องเชิญ คนต่างประเทศ มาลองชิม นะฮะเหมือนคราวหนึ่งที่ รัฐบาลจัดเทศกาลข้าวเหนียวมะม่วง แล้วเชิญคนจีนมาเที่ยว มากินมาชิม อันนั้นก็ลงทุนเยอะหน่อย หรือเราอาจจะนำไปนำเสนอ ถึงบ้านเขาอันนี้ก็จะประหยัดหน่อย นะเราก็ไปอาศัยห้างศูนย์การค้าที่ไหนเพราะฉะนั้น ท่านรัฐมนตรีพาณิชย์ท่านรัฐมนตรี หรือว่าทูตพาณิชย์ ก็ต้องทำงานแข่งขันและส่วนราชการเนี่ยก็ควรจะต้องมี องค์ประกอบคือดารา นักแสดง นะฮะแล้วก็ผู้ที่มีฝีไม้ลายมือ ในการปรุง ตัวอย่างที่ฝรั่ง เขาจะทึ่ง กับผลไม้ไทย มากคืออะไร คืองานศิลปะ กับผลไม้ แตงโมเนี่ยครับ ท่านเอาแตงโมลูกหนึ่ง นะฮะ เอาแตงโมลูกหนึ่ง ไปวางไว้ กับแตงโมอีกลูกหนึ่ง แกะสลัก นะแกะผิวเปลือก ยังเป็นทั้งลูกนะแต่ว่าแกะ ให้เป็นรูป ดอกไม้ นะฮะแล้วก็เป็นรูปนู้นนี้นั้น มันจะดูน่ากินขึ้นเยอะเลยครับ เรื่องนี้ ตัวอย่าง น้องเมียทิดบ้วนบางอมา เขาก็เรียนโชติเวช ทางด้านคหกรรมศาสตร์ แล้วพอจบเขาก็ไปนั่งแกะสลัก ผลไม้ ที่โรงแรมใหญ่ย่านราชประสงค์ ก็ปรากฏว่า มีคนมาเจอเห็นกำลังแกะโอ้ชอบ ขอเจรจากับแม่ยาย ว่าขอเอาไปทำงานที่ร้านอาหาร ที่เมืองนอก ให้เป็นเงินเดือนอย่างนู้นอย่างนี้ พอจะไปจริง เขาก็ชักเสียดายเงินค่าจ้าง เขาบอกยังเป็นโสดด้วย ขอแต่งงานเลยดีกว่า <laughs> สุดท้ายเลยขอแต่งงานไปเลยเพราะเธอนั่งแกะสลักผลไม้ไอ้นี้ก็เป็นงานศิลปะ บน ผลไม้ การจัดเรียง ผลไม้ที่จะไปแสดง ในงาน การหั่น นะถ้าคุณไปปอกผลไม้แล้วคุณก็หั่นแล้วคุณก็กองรวมกัน เป็นถาดอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีใครอยากกิน ใช่ไหม สมมติคุณ ปอกสับปะรด หั่นมาเป็นชิ้น นะเสร็จแล้วก็วางสลับกันไปสลับกันมาอย่างสับปะรดเนี่ย เวลาเราหั่น อย่างทิดบ้วนบอกมานี่กล้าโม้เลย โม้เรื่องอะไรโม้เรื่องสับปะรด ผมปอกมาตั้งแต่เด็กพอปอกเสร็จปุ๊บ ผมหั่นตาเนี่ย การที่เอามีดคมๆเฉือนตาตามแนวขวางไม่ใช่แนวตั้งนะตามแนวขวาง ท่านเชื่อไหมว่าผมปลูกสับปะรดทั้งลูกเนี่ย มือผมเนี่ย ไม่ได้สัมผัสผิวของ สับปะรดเลย และผมหั่นเป็นชิ้นออกมาได้เลย นะฮะโดยมีแกนติดไปด้วย แล้วคนซื้อเนี่ยเขาก็จะชอบซื้อ มันดูสะอาดสะอ้านผิวไม่ช้ำ แล้วก็ไอ้ร่องรอยที่เราบากไปนั้นนะเพื่อว่าเวลากินเนี่ย มันจะกินทีละป้องปล้องปล้องไป เพราะฉะนั้นงานศิลปะ กับการตลาดผลไม้เกษตรเนี่ย ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมาก นะครับอ้าวแต่ทีนี้ไหนๆผมยกตัวอย่างเรื่องนี้ขึ้นมาแล้ว ผมก็จะบอกว่า เราต้องไม่กลัวต้องไม่คอยนั่งมองว่าโอ้ยที่นู่นเขาปลูกแล้วที่นี่เขาปลูกแล้ว เขาปลูกอะไร สายพันธุ์เขาสู้เราได้ไหมเราก็ต้องพัฒนาพันธุ์เราก็ต้องพัฒนาการปลูกเราก็ต้องพัฒนาคุณภาพและลดต้นทุนที่ไม่จำเป็น และเพิ่มผลผลิตต่อหน่วยพื้นที่ นะครับอย่างกรณีทุเรียน เราก็จะต้องรู้ว่า ทุเรียนจะตายเพราะ เกิดโรครากเน่าโคนเน่าเกิดจากเชื้อไฟทอปธอรา อย่างนี้เวลาปลูกทุเรียนเราก็มีอะโครแบท คอยฉีดพ่นป้องกันไม่ให้ผลเน่าคอยราดรดลงพื้นดินหรือทาโคนต้น อย่าให้ทุเรียนมันเน่า เราก็ต้องใช้ปุ๋ย นะที่มีคุณภาพก็ต้องเป็นปุ๋ยที่เป็นซัลเฟตมีกำมะถันเพื่อเสริมเรื่องกลิ่น เนี่ยและเราก็ต้องระวัง เดี๋ยวทุเรียนจะยืนต้นตายเพราะด้วงหนวดยาว ถ้าถึงตายก็จะมีด้วงหนวดยาวกับโรครากเน่าโคนเน่า และยังมีอีกหลากหลายท่านก็ลองไปเปิด คลิปเสียงเก่าๆของผมที่พูดเรื่องเกี่ยวกับโรคแมลงศัตรูทุเรียนฟังดูนะครับก็ลองไปค้นหาดูนะฮะ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID Line สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น PM สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร